สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูบรรยากาศ ช่วงเดือน มีนากันครับ เดือนห้านาแล้ง ใบหญ้าแห้ง ใบหญ้าแห้งๆครับฝนไม่ตกสักทีครับ ที่นี่ตำบลทุ่งแสงทอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บรรยากาศแรงๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นห้าโมงนะครับ ก็ได้ มีเวลาว่างวันนี้ก็มาปล่อยวัวเลี้ยง ครับปล่อยวัวเลี้ยง บรรยากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาห้าโมงแลง ครับ แดดจ้า แดดจ้าก็มาคู่ใจ ไปไหนไปด้วย ตอนเย็นๆปล่อยกินยาอยู่ครึม บรรยากาศทุ่งนาตอนนี้ก็ประมาณ ว่า แห้งแล้งพอสมควรฝนไม่ตกสักที ไม่ค่อยมีสีเขียวเท่าไรหรอกก็แห้งๆยาแห้งๆเลมโบเลมโบเลมโบมานี่มา แลมโบเป็นชื่อของหมา ตัวนี้เขาชื่อเลมโบครับ ตัวนี้เขาชื่อเลมโบ ตัวนู้นตัวหางยาวๆเรียกคุณใหญ่ หางสั้นๆนี่คุณดิ๊กครับ มีอยู่สามตัวครับ หน่วยรักษาความปลอดภัยสำหรับฟาร์มจิตรการบ้านสวน วิถีชีวิตของเกษตรกรบ้านนอกครับ ชีวิตง่ายๆสบายๆสำหรับคลิปนี้ให้ชมบรรยากาศ ประมาณนี้ก่อนครับ เอาไว้ ครั้งหน้าค่อยชมกันใหม่ครับ ขอให้คนขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขครับทุกคนครับ สวัสดีครับ